อันนี้คือรอบรอบต่ำนะครับ ก็ วัดแรงดันที่ตัว C ครับตัว C ฝั่งนี้เป็นขาลบนะครับ ฝั่งนี้เป็นขา บวกนะครับ ก็จะได้ประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าโวลต์อ่า อันนี้คือวัดที่ C นะครับตัว C อ่าต่อมานะครับก็จะวัด อ่า ยู วี ดับเบิลยู นะครับ ก็จะใช้ เอ ซี วัดนะครับ ตอนนี้รอบรอบพัดลมต่ำอยู่นะครับ อ่ารอบพัดลมต่ำตอนนี้อ่ารอบกำลังเร่งแล้ว ก็จะวัด W กับ W กับ V ก่อน ดับเบิลยู วี นะครับ ดับเบิลยู วี ตอนนี้รอบเร่งนะครับ อ่า ก็ประมาณห้าสิบสาม ห้า อ่า ตอนนี้รอบเร่งขึ้นนะ เมื่อกี้ประมาณยี่สิบนะครับ อ่า เมื่อกี้รอบมันลด ตอนนี้รอบมันเร่งแล้ว อ่า ถ้ารอบเร่งก็ได้เท่าไหร่เนี่ยร้อยสี่สิบ อ่าร้อยสี่สิบ อันนี้คือ W กับ V นะครับ อ่าร้อยหกสิบนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้รอบกำลังเร่งครับ รอบกำลังเร่งนะครับ แล้วก็ W กับ U อ่า ก็จะได้ประมาณร้อยแปดสิบกว่านะครับ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ อ่า นี่คือ W กับ U นะครับ อันนี้รอบกำลังเร่ง ครับ รอบเร่งครับ ร้อยเก้าสิบ อันนี้คือ W กับ U ส่วน U กับ V U กับ V ก็ร้อยเก้าสิบนะครับ ก็แรงดันก็จะใกล้เคียงกันหมดนะครับ U V W ร้อยเก้าสิบ อ่า แล้วก็ V กับ W อ่า เท่าไหร่ V W อ่าร้อยเก้าสิบนะครับ เหมือนกันนะครับ ส่วน W กับ U นะครับ อ่าร้อยเก้าสิบครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือรอบเร่งสูงสุดละ คงที่ละ ก็มาร้อยเก้าสิบหก ร้อยเก้าสิบกว่า อ่า ทุก ทุก อ่าร้อยเก้าสิบกว่านะครับ อ่า อันนี้คือรอบคงที่นะ สรุปก็คือ U A W W กับ V ก็ได้ร้อยเก้าสิบหกนะ W V ส่วน ส่วนต่อมาคือ W W U ร้อยเก้าสิบหกเช่นเดียวกัน ส่วน V V กับ U ก็ร้อยเก้าสิบหกอ่า แล้วก็ W กับ U ปุ๊บ อ่า ก็จะเท่ากันประมาณนี้ ส่วน C ลองวัด C สิ C ขณะอ่ารอบเร่งสูงสุดคงที่ C นะครับ C เป็นไฟ ดี ซี ก็ฝั่งนี้จะเป็นขาลบนะครับ ฝั่งนี้ขาบวกปุ๊บ อ่า ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยกว่าโวลต์ สองร้อยกว่าโวลต์ อ่า สองร้อยกว่าโวลต์ สองร้อยแปดสิบเจ็ดโวลต์ อืม ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับ